สวัสดีครับ สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับ ผม เมนูผัดบวบนะครับบ๊วบบ๊วบอุ้ยบวบหักนะครับ โอ้บวบหักไปแล้วครับไม่เป็นไรครับเราปอกเปลือกกันปอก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 นะครับ แล้วหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง หั่นให้ดูสวยงามนะครับ นี่กระเทียมนะครับ กุ้งนะครับ กุ้งปอกเปลือกเอาขี้เขือออกให้เรียบร้อยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลครับน้ำตาลสีขาวนะครับ เล่นบวบเข้าไปนะครับบ๊วบบ๊วบบ๊วบนะครับ เอาละครับอย่างแรกนะครับก็เทน้ำมันลงไปนะครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับ รอให้กระเทียมเริ่มเหลืองนะครับ ก็ตามด้วยกุ้ง ใส่กุ้งลงไปนะครับ สักพักกุ้งก็จะเริ่มสุกนะครับ ตามด้วยบวบนะครับ เราก็เทบวบที่หั่นไว้นะครับ ลงนะครับ ให้มันลงไปบ๊วบบ๊วบบ๊วบกันอยู่ในกระทะนะครับ ตามด้วยน้ำมันหมีตาหอย น้ำมันหอยตามหมีนะครับ ใส่ลงไปครับ ชอบเท่าไหร่ใส่เท่านั้น ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวสีดำใส่น้ำตาลสีขาวลงไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เอาละครับ เป็นไงครับหน้าตาน่าทานไหมครับ กลิ่นก็หอมกระเทียมกุ้งบวบโอ้ยคนคนเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เทใส่จานนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ กุ้งเยอะไหมครับ แหมนานๆจะมีเมนูหรูๆมาให้ดูกันนะครับ ปกติก็ใส่กันไป เยี่ยมครับลองดูครับ เอาละครับ วันนี้เราก็จะมากินนะครับ มีสาวมานั่งด้วยนะครับ ดูฮะ กินไม่สนใจกันเลยนะครับ ผมก็กินมากนะครับ โอ้โหกุ้งกับบวบนะครับ เป็นไงบ๊วบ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 แอบชิมไม่ใช่โดนด่าครับโดนด่าโอเคครับ รสชาติ เป็นไงครับ สีสัน โอ้รสชาติมันความหวานของบวบนะครับ ความหอมของกุ้งกระเทียม รสชาติมันดูโอเคเลยครับ เมนูง่ายๆลองทำดูนะครับ โอ้ทะเลาะกันซะอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นผัวเมียกันนะครับเป็นผัวเมียสวัสดีครับ